สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนะคะ ไม่ว่าลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆในโลกใบนี้ แม่หมอบียินดีต้อนรับสู่ช่องนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Random กันเช่นเคยค่ะ ในหัวข้อ เขามองเราเป็นคนอย่างไรในสายตาของเขานะคะ มาดูสิคะว่าเขาคนนั้นมองคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ คนใหม่หรือ ท่านใดที่ผ่านมาช่องนี้นะคะ แปลว่าบุญเราสัมพันธ์กันนะคะ ถ้าคุณชอบการอ่านสไตล์ของแม่หมอกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ต่อไปนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้มาสนุกสนานร่วมกันด้วยนะคะ การอ่าน ไพ่ในครั้งนี้นะคะ เป็นการอ่านไพ่โดยภาพรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นภาพรวมนะคะ จะให้ตรงทั้งหมดนะคะ ก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ถ้าตรงทั้งหมดแปลว่าพลังงานของคุณกับแม่หมอตรงกันนะคะ แต่ถ้าคุณต้องการจะ pick a deck นะคะแม่หมอมีอีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่อง Bee by Tarot เช่นกันค่ะ นั่นเป็น Pick a Deck นะคะ คุณลอง search เข้าไปดูนะคะ คุณขาเนาะ เอาละ <laughs> อันนี้เป็นช่องใหม่ของแม่หมอค่ะ มาดูกันนะคะ นะว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ มาดูกันนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณคะ คนที่คุณถามถึงเขาชอบอะไรในตัวของคุณคะ ขอไพ่บอกด้วยค่ะ หนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะหนึ่งเหรียญค่ะ ขอดูนะ หนึ่งเหรียญแล้วก็ว้าวคุณราชินีถือถ้วยขึ้นมานะคะหนึ่งเหรียญกับราชินีถือถ้วยขึ้นมา แปลว่าคนคนนี้เขาก็ชอบการที่คุณมั่นคงนะคะเป็นคนมั่นคงนะคะ เป็นคนที่ ไม่เหลาะแหละนะคะ ถึงคุณจะเป็นมีธาตุน้ำอยู่ในตัว ก็ใช่นะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่ไม่เหลาะแหละนะ เดี๋ยวแม่หมอขอไพ่ข้างเคียงค่ะสองดาบขึ้นมานะคะ แล้วก็ ขอดูนี่สิ Temperance นะคะ Temperance แล้วก็ไพ่ราชินีถือดาบขึ้นมาค่ะ <laughs> คุณคะ มาดูสิคะเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ เขาชอบคุณตรงที่คุณเป็นคนที่อ่อนหวานนะคะ น่ารักนะ เป็นคนที่ มีจิตใจอ่อนโยนนะคะ มีจิตใจที่เมตตานะคะ ตัวคุณนะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ ชอบทำกับข้าวนะคะ หรือไม่คุณอาจจะเป็นคนที่ทำกับข้าวเก่งนะคะทำกับข้าวอร่อย การบ้านการเรือนของคุณนี่เพียบพร้อมนะคะ เป็นคนที่เนียบนะคะ เป็นคนที่สะอาดรักความสะอาดนะคะ คุณนะ คุณแล้วก็สองดาบขึ้นมาบางทีคุณอาจจะมีความที่ลังเลเนาะเขาชอบไม่ใช่ว่าลังเลที่ไม่ได้ทำอะไรนะ คือลังเลอาจจะ ไม่ใช่ตัดสินใจอะไร ไวนะคะคุณนะการที่คุณไม่ได้ตัดสินใจไวคุณอาจจะคิดก่อนคุณอาจจะตรึกตรองก่อนว่าควรจะทำดีไหมหรือควรจะ ไม่ทำมันทำแล้วมันคุ้มค่าไหมอะไรประมาณนี้นะคะคุณอาจจะเป็นคนที่รอบคอบนะคะในการตัดสินใจนะคะไม่ได้ตัดสินใจด่วนอะไรประมาณนี้นะคะให้แน่ใจว่าอันนั้นมันโอเคนะสำหรับเราที่สุดสำหรับคุณที่สุดคุณถึงตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะและตัวคุณนะคะ Temperance ตัวคุณนะคะเป็นคนที่ปรับตัวนะคะปรับตัวได้ เก่งมากค่ะนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่สถานที่ไหนอยู่กับใครนะคะเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายด้วยเช่นกันนะคะเขาชอบคุณนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะ อยู่ในอารมณ์ไหนนะคะคุณพอหน้างานขึ้นมาเนี่ยคุณจะเป็นคนที่จะเก็บอารมณ์ไว้นะคะจะไม่ แสดงอาการอะไรออกมาให้ใครได้รู้ว่าคุณอยู่ในอารมณ์ไหนแบบเนี้ยนะคะคุณนะ แล้วก็ราชินีถือดาบขึ้นมานะคะว้าวคุณเป็นคนที่ เด็ดขาดนะคะตรงชัดเจนนะคะ ที่แน่ๆคุณก็ดุเหมือนกันนะคะคุณคะเนาะคุณเป็นคนดุคุณเป็นคนที่ พูดจาผงผานนะคะกับใครบางคนนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอย่างที่แม่หมอแจ้งไปนะคะคุณเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันนะคะทำอะไรชัดเจนอ่ะ ตรงไปตรงมานะคะ ที่เขาชอบนะคะคุณ ขอขยายค่ะขอขยายหน่อยซิ5เหรียญนะคะ5เหรียญขึ้นมานะคะ5เหรียญเดี๋ยวขอขยายหน่อย ราชินีถือไม้เท้าค่ะว้าวคุณ แล้วก็ คิงถือเหรียญขึ้นมานะคะ The World ขึ้นมาค่ะว้าวคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเนาะที่แม่หมอบอกนะคะไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศนะคะคุณเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสถานที่หรือสภาพแวดล้อมได้ดีเยี่ยมเลยนะคะคุณ แล้วก็ไพ่เดทขึ้นมานะคะคุณเป็นคนที่รักใครก็รักจริงๆนะคะแต่ถ้าคุณได้เกลียดละโอ้โหคุณอาจจะเกลียดเข้ากระดูกดำเลยก็ได้นะคะคุณคะ <laughs> คุณเนาะ คุณเป็นคนรักแรงหึงแรงเช่นกันนะคะคุณนะ เขาก็ชอบว่าคุณเป็นคนที่แบบจริงจังอ่ะจริงจังจริงใจนะคะคุณ เขาชอบคุณตรงที่คุณเป็นคนที่มีการศึกษานะคะราชินีถือไม้เท้าขึ้นมานะคะมีการศึกษามีไหวพริบในการทำงานนะคะประสบความสำเร็จก็ได้ในเรื่องของการทำงานนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่ ทำงานนอกบ้านก็เก่งนะคะทำงานในบ้านก็เก่งนะคะคุณได้อะนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งมากค่ะ มีการศึกษานะคะ ชอบศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา มีไฟในการทำงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เซ็กซี่นะคะ ถึงคุณจะเป็นคนเรียบร้อย แต่คุณก็ มีความเซ็กซี่อยู่ในตัวของคุณนะคะ คุณเป็นคนนิ่งนะคะ คุณเป็นคนนิ่งเนี่ยสองดาบแล้วไพ่ เด็กถือเหรียญขึ้นมานะคะ คุณเป็นคนนิ่งนะคะ แต่การที่คุณนิ่งเนี่ย คุณจะตัดสินใจอะไรที่มันชั่ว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 ขึ้นมานะคะ คุณนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบในการที่แบบขาดแคลนนะคะ ไม่ชอบอะไรที่มันไม่มีเงินเลย ไม่ชอบอะไรที่มันอะไรที่แบบ ไม่เติมไม่เต็มคุณนะคะ คุณนะในเรื่องของการเงินนี่คุณจะไม่ชอบ คุณอาจจะเป็นคนที่ มีเงินเก็บนะคะ คุณ <laughs> นะคุณแต่คุณก็เป็นคนขี้เหงาเนาะ ในบางครั้งคุณก็เหงานะคะ คุณคะ ตัวคุณเองนะคะ เขาชอบคุณตรงที่คุณเป็นคนที่มองโลกในกว้างไกลนะคะ เป็นคนที่ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะ มองโลกในแง่ดีด้วยนะคะ The World นะคะ กับใครบางคนนี่ชอบเดินทางนะคะ เดินทางไปหลายๆประเทศนะคะคุณนะ หรือไม่นะคะ งานของคุณอาจจะโคกับต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือดีลงานกับคนต่างชาตินะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปทำงาน แดนไกลก็ได้นะคะนะ เพราะ The World ขึ้นมานะคะคุณ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาชอบคุณ ตรงที่ว่า คุณอาจจะเก่งในเรื่องของอินเทอร์เน็ต เก่งในเรื่องของโซเชียลก็ได้นะคะคุณเดี๋ยวแม่หมอขอเปิดเพิ่มนะคะ ขอเปิดเพิ่มหน่อยค่ะ ขอเปิดเพิ่มหน่อยนะคะ สามเหรียญขึ้นมาค่ะ เขาชอบว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่ธุรกิจของคุณนะคะ ในการเงินของคุณนะคะ คุณจะไม่ชอบอะไรที่มันขาดขาดเกินเกินก็ได้ แต่คุณจะชอบคนที่ ทำธุรกิจร่วมกับคุณเนี่ย คือมันต้อง match กันในเรื่องของธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงานต้อง match กับคุณนะคะ เขาชอบตรงที่คุณมีหัวในการที่ทำธุรกิจค่ะคุณนะ คุณอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องด้านของการเงินแล้วก็ด้านธุรกิจของคุณนะคะ คุณมีหัวในการทำธุรกิจนะคะคุณคะ ไพ่สามเหรียญขึ้นมานะคะ ที่จริงคนคนนี้อยากจะทำธุรกิจกับคุณนะคะ คุณ มาดูสิคะ ไพ่พระขึ้นมาด้วยค่ะคุณว้าวคุณไพ่พระขึ้นมา เขาชอบตรงที่คุณเป็นคนดีค่ะนะคะ เป็นคนดี เป็นคนมีศีลมีธรรม ไม่เอาเปรียบใคร มีจิตใจที่เมตตานะคะ ชอบทำบุญทำทานนะคะ เป็นคนมีศีลนะ เป็นคนที่ชอบ อยู่ในกรอบนะคะ อยู่ในจารีต อยู่ในประเพณีนะคะ คุณคะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์เนาะนะคะไหว้พระทำบุญอยู่เป็นประจำนะคะ คุณอาจจะเคร่งในศาสนาของคุณนะคะ คุณกับใครบางคนนี่ชอบเข้าวัดค่ะ มีไพ่ Tower ขึ้นมานะคะ เขาก็ชอบตรงที่คุณบางครั้งคุณก็แรงนะคะ คุณก็มีอารมณ์ร้อนแรง คุณก็แรงเหมือนกันนะคะ <laughs> โอ้โหคุณ บางครั้งคุณก็ใจร้อนน่ะนะคะ มีความเร่าร้อนก็ได้นะคะ <laughs> ดูสิ มีความเร่าร้อน มีไฟนะคะ <laughs> คุณ นะคะ มีทั้งเด็กถือเหรียญแล้วก็คิงถือเหรียญขึ้นมานะคะความมั่นคงนะในหน้าที่การเงินของคุณนะคะ ที่เขาชอบนะคะคุณหรือไม่เขาความนิ่งของคุณความฉลาดของคุณนะคะโอ้โหคุณสี่เหรียญขึ้นมาค่ะ เขาชอบตรงที่คุณเป็นคนที่ห่วงเนื้อห่วงตัวนะคะ คุณนะ เป็นคนที่มีเงินเก็บมีเงินออมนะคะ รู้จักจะขอโทษค่ะ รู้จักการใช้จ่ายเงินทองนะคะ คุณนะ <laughs> ถ้าสี่เหรียญขึ้นมาคุณก็เป็นคนขี้หึงเหมือนกัน นะคะ คุณนะ คุณเป็นคนขี้หึงขี้ห่วงเหมือนกัน <laughs> นะคะ คุณนะ แต่การหึงการห่วงของคุณก็น่ารักนะเขาก็ชอบนะคะ คุณ <laughs> คุณ เวลาคุณหึงคุณอาจจะนิ่งนะคะ คุณอาจจะ ไม่ได้อะไรแต่ว่าเวลานะคะ เวลาบทคุณจะนิ่งก็นิ่งขึ้นมา บทคุณจะร้อนแรงคุณก็ร้อนแรงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เขาก็ชอบนะคะ คุณก็เอาเป็นเอาตายได้เหมือนกันนะคะ กับใครบางคนนะคะ คุณคะเนาะ อาจจะผ่านเนาะอะไรมาเยอะแยะมากมายในเรื่องของชีวิตนะคะ ผ่านการเป็นการตายมานะคะ คุณคะเนาะ พอไพ่เดทขึ้นมานะคะ คุณ นะคะ คุณ เอาละค่ะ <laughs> ไพ่ใต้สำรับนะคะ คุณ The High Priestess ขึ้นมาค่ะ คุณคะ คุณดูสิคะ The High Priestess ขึ้นมาแบบนี้นะคะ คุณมีเสน่ห์ มากๆค่ะ คุณคะเนาะ เป็นผู้หญิงที่น่าหลงไหล เป็นผู้หญิงที่เย้ายวนหัวใจ เป็นผู้หญิงที่มีอาร์ต มีศิลป์นะคะ มีศิลปะอยู่ในหัวนะคะ คุณอาจจะชอบถ่ายรูป รูปภาพของคุณสวยนะ เวลาคุณถ่ายนะคะ มีอาร์ต มีศิลป์อยู่ตรงนั้นนะคะ คุณมีเสน่ห์เย้ายวนหัวใจของเขามากนะคะ The High Priestess เป็นผู้หญิงที่ลึกลับค่ะ เป็นผู้หญิงที่มีหลากหลายอารมณ์นะคะ <laughs> คุณค่ะเนาะ เขาชอบคุณนะคะ คุณมีอารมณ์หลากหลายที่แม่หมอได้กล่าวไปข้างต้นแล้ว The High Priestess ขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นผู้หญิงที่สลับซับซ้อนนะคะ คุณนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เสน่ห์นะคะ มันมีเกี่ยวกับ เสน่ห์ของคุณเนี่ยคือมันมัดใจเขานะคะมันยั่วยวนเขานะคะมันทำให้เขาลุ่มหลงเข้าไปได้นะคะมันทำให้เขาอะหลงคุณนะเพราะเป็นไพ่ The High Priestess ขึ้นมาเป็นราชินีพระจันทร์นี่เป็นอะไรที่โอ้โหคุณ <laughs> ใครอยู่ใกล้แล้ว แทบจะถอนตัวไม่ขึ้นนะคะเพราะว่าจะ เหมือนกับ หลงเสน่ห์คุณเหมือนเขาวงกตเลยล่ะคนคนนี้เขาหลงเสน่ห์คุณนะคะ คุณทำให้เขาหลงเสน่ห์ได้นะคะว้าวคุณมีหลากหลายอารมณ์นี่แหละค่ะทำให้เขาหลงเสน่ห์คุณนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่นะคะ ชอบการดูดวงนะคะ ชอบการดูไพ่ยิปซีหรือคุณมีเซนส์นะเป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องของ ไพ่ยิปซีหรือเรื่องดวงเป็นอย่างดีนะคะคุณคะเนาะตัวคุณเป็นคนที่ชอบสวยชอบงามนะ ชอบถึงคุณเป็นผู้ชายคุณก็ รักสวยรักงามอะนะคะคุณชอบแต่งองค์ทรงเครื่อง คุณชอบ พิถีพิถันในเรือนร่างของคุณนะคะ ชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้านะคะ เอาทำผมทำเล็บเนี่ยชอบเข้าเสริมสวยนะคะหรือกับใครบางคนนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับเสื้อผ้าอาจจะทำงานเกี่ยวกับ ศิลปะอาจจะทำงานเกี่ยวกับ เสริมสวยนะคะนะหรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องสำอางเนาะ ทำงานเกี่ยวกับ สวยๆงามๆได้นะคะ เกี่ยวกับเสื้อผ้าได้นะคะคุณนะ นี่แหละค่ะเสื้อผ้าหน้าผมของคุณนะคะ เนียบนะคะมันเป็นเสน่ห์แล้วก็มันทำให้เขาชอบในตัวตนของคุณมากๆค่ะนะคะคุณคะโอ้ว้าวคุณคะ <laughs> นี่แหละค่ะสิ่งที่เขาชอบในตัวตนของคุณนะคะเอาละถ้าตรงก็คอมเมนต์มานะคะถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรค่ะฟังเพื่อความสนุกสนานนะคะถ้าตรงทั้งหมดก็แปลว่า ดวงเราสัมพันธ์กันค่ะนะคะคุณถ้าคุณชอบการอ่านสไตล์ของแม่หมอกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะถ้าคุณกดติดตามให้แม่หมอเรียบร้อยแล้วแม่หมอกราบขอบพระคุณมากค่ะถ้าคุณต้องการอยากจะเจาะลึกกว่านี้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณอยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอพร้อมเมื่อไหร่คุณก็แอดไลน์แม่หมอมาค่ะแม่หมอจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะคะแอดแล้วคุณก็กรุณาเขียนคำว่าแม่หมอคะหนูติดตามช่อง Bee by Tarot in England นะคะแจ้งแม่หมอมาด้วยว่าคุณอยู่ช่องไหนนะคะแม่หมอจะได้ รู้ว่าลูกดวงอยู่ในช่องไหนเพราะว่าแม่หมอมี2ช่องนะคะอีกช่องหนึ่งเป็น Pick a Deck นะคะ Bee by Tarot เหมือนกันแต่ไม่มี England นะคะนั่นเป็น Pick a Deck นะคะถ้าคุณต้องการจะเข้าไป Pick a Deck ก็เข้าไปได้ไป สนุกสนานร่วมกันนะคะคุณนะ เอาละค่ะ แม่หมอไปก่อนค่ะนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย